อนๆ สตาร์ทวิดีโอเลยเด้นี่ หยุมเส้นจ้ะ ตำวุ้นเส้นใส่คุณเท้าไก่นะจ๊ะ แซ่บๆ คือเก่าจ้ะ บ่เฮ็ดเผ็ดดอกจ้ะ บักเขือ ผักเท่าที่มีนะจ๊ะ มันผัก คือเจ้าของค่ะ เหี่ยวเมายาว <laughs> เหี่ยวมาเต่าจ้ะ ครับ มาเด้อเพื่อนๆ มากินนำกัน ซดน้ำนัวมันกัน หยุมเส้นจ้ะเพื่อนๆ เส้นจ้ะ แซ่บคือเก่า คุณเท้าตีนจ้ะ <laughs> คุณเท้าไก่จ้ะ อากาศครึ้มหมดมื้อมื้อนี้ มันบ่มีฝนดอก ใส่ตีนหลาย เหน็บแน่ ผักกะเหี่ยวคือเจ้าของค่ะ แซ่บ เมนูตำ ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะพี่น้อง เพราะตัวนี้มีน้ำปลาร้าแซ่บเลย น้ำปลาร้านัวๆ มื้อนี้ตอนเช้าไปร้านไทยก็ได้ตีนไก่มาถุงหนึ่ง บอกให้จนเก่ามันเบิดพอดี <coughs> ช่วงบ่ายก็พากันไปร้านมุสลิม มุสลิมมาเก็ต คุณน่ะ ขนมเส้น คันเบื่อขนมจีนกะซื้อวุ้นเส้นมาไว้ เอามาตำ ตำขนมจีนแหน่ เบื่อขนมจีนก็ซื้อวุ้นเส้นมาไว้ก็ตำวุ้นเส้น คุณเท้าจ้ะ บ่ถือ คนจีนหลายขนาดเลย เท้าไก่ เสียงดูดเสียงตรงมัน ซดน้ำนัว ปลาแดกนัว จ้ะพี่น้อง หวาน หวานหวานจ้ะ เอามาจ้ะ ใหญ่ แซ่บเก่าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ยายนิตได้จ้ะเด้อ เฮาก็ได้ผู้ติดตามมา 209 คนนี่ล่ะ ข้อยเข้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งมื้อวาน มื้อวานไล่ตอบคอมเมนต์ ขอโทษขออภัยจ้ะ หมกง่าย ตอบคอมเมนต์แล้วก็ไปเยี่ยมชมบ้านเพิ่นคือกันจ้ะ ตอบคอมเมนต์อยู่ช่องเจ้าของแล้วแล้วก็ฟ้าวไปเยี่ยมชมช่องให้เพื่อนตั๊ว คอมเมนต์ให้เพื่อน เบิ่งวิดีโอเขาเจ้าแล้วก็เบิ่งคอมเมนต์ให้เขาเจ้า เกิดบางคนก็เฮ็ดยาวเกิน บ่รู้ตนข้อยจักเม็ด ข้อยบ่กล้าเฮ็ดยาวเกิน เขาเกรงใจ เกรงใจผู้เบิ่ง ถ้าเบิ่งให้บ่จบก็คือกะไรอยู่ ก็มีบ้างล่ะที่บ่จบ มันยาวเกินไป ผู้ใดพิมพ์บอกข้อยว่าจบม้วน ข้อยก็พยายามบ่ให้จบอยู่ จบให้เพิ่น เขาเจ้าเบิ่งข้อยจบม้วน เขาเจ้าก็บอกข้อย แต่ว่าของข้อยจบม้วนมันก็บ่ยาวเท่าของเขาเจ้าเด้ <laughs> ข้อยนี่เป็นคนขี้เกรงใจคน เลยมักถืกคนเอาเปรียบ ง่ายๆ สบายๆ ถ้าคันได้ตัดสินใจพูดแล้วเด้ ง่ายๆ คนก็สิว่าโง่ แล้วแต่สิคิด เฮาเป็นคนง่ายๆ เขาเจ้าก็ว่าเฮาโง่ เฮาบ่อยากต่อลากต่อเลียนะ ถึงจุดอิ่มได้แล้วจ้ะ ไปแบบบ่เว้าเลยจ้ะ อาดลาดจากเงียบ เงียบกริบ ปุดเลยเด้ข้อย คนเฮามีจุดอิ่มตั๊ว คันบ่ทันอิ่มน่ะ เออ มึงเฮ็ดกูลงไป มึงเฮ็ดกูโลด มึงอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลด มึงอยากเว้าจั่งใดก็เว้าไปโลด กูเซยจ้ะ ถึงจุดอิ่มนี่ โหย มิดอิ้งติ้ง ฮอดบ่ได้บอกเจ้าจ้ะ ยายนิตบ่เป็นคนร่ำลีร่ำไร <laughs> บ่เป็นคนร่ำลีร่ำไร คันอยากเว้าหยังเว้าไปเลย เว้าแล้วก็คือแล้วไปเลย บ่เอากลับมาเว้าอีกเด้ เว้าความเก่าเขาเจ้าว่ามันผิดกัน ใจฮ้ายก็เว้าไปเลย เว้าไปเลย เถียงไปเลย คันใจฮ้าย แต่ว่าบ่เว้าอีกเด้ เว้าเทื่อเดียวจบ บ่เอามาลำไร บ่เป็นคนลำไร บางคนคิดพ้อจั่งใดก็เว้า เว้าแต่ความเก่า บ่แม่นข้อย ข้อยบ่มักเว้าความเก่า เว้าเทื่อเดียวจบ บ่ต้องเว้าอีก เว้าลำไรใส่หูข้อย ข้อยย่างหนีโลด ข้อยบ่อยากฟัง เบิ่งกันจ้ะ เกรงใจเพื่อน บาด 13 นาที เกือบ 14 จ้ะ บ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆ เกรงใจเนาะ มันยาวเกิน